อันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับปี2022แล้วนะค,คันนี้คือ1.8นะครับ TR Sport นะครับกับ Toyota c o r o l l a a อา i s สีดำรถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานปี22ไม่44,000กิโลนะครับวันตีศูนย์อยู่ครบเลยนะเป็นเครื่องยนต์1 8สีแล้วดูล้อแม็กเขาเป็นไงล้อแม็กอย่างสวยเป็นทูโทนนะครับถ้าเอาติปคันนี้นะออกมาก่อนหน้านี้นะผมบอกเลยว่ารถไฟฟ้ากระจุยกระจายแน่นอนนะแล้วดูออปชั H ่นใส่มาบอกไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมดันหลัง รพร้อมดันหลังรถปี22ครับจุดลายปี22แล้วบอกโคตรสวยดูเป็นทูโทนทรงสปอร์ตแล้วดูหนังเขานะเขาปั๊ม GR มาเลยเขาปั๊ม GR มาเลยนะฮะโฟมลาลัยเป็นฟูลมัลติฟังชันนะครับเหมือนแ m มรีปแอรบหน้าจอแอร์นะครับเฮดอัพดิสเพ a y มีให้หมดนะครับรถคันนี้นะเพิ่งซื้อเข้ามาไม่ส0 0มืน สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเดทอโต้นะครับมาเจอรถเข้าใหม่เป็นไงสวยไหมผมบอกเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าคันนี้คือโตโยต้าคลูเล้าติดน,นะครับ1.8ึ่งจุดแีอาสปอร์ตนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ1.8นะครับป้ายแดง1ล้านกว่า1ล้านนะป้ายแดง1ล้านนะแต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ1.8ึ่งจุดแีอาสปอร์ตโคตรสวยหน้าโคตรหล่อรถเดิมๆรถเพิ่งซื้อเข้ามาเลขไม่ส4่0 0ืกิโล เลขไม่4ี0 0มื่นกิโลครับ F4 ดูครับสีดำรถสวยๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับใครต้องการหาไปใช้งานติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วดูไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED ข้างในนะครับมาพร้อมไฟด้านหน้านี่เป็น Daytime Running Light และ LED นะครับไฟตัดหมอกมีให้อยู่ด้านล่างนะครับเป็น LED แล้วแล้วก็กันชนหน้านะครับกระจังหน้าไม้ได้เชนใหม่หมดโลโก้นะครับเป็นแบบ 3D นะแต่ไม่ใช่ไฮบริด นะครับเพราะว่าตัวนี้เราฝังเรดาร์มาให้นะครับฝังเรดาร์มาให้เพราะว่าคันนี้มาพร้อมโหมดนะครับที่เป็นตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็เลน e ีฟนะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับแล้วก็ล็อกความเร็วตามคางข้างหน้ามีมาให้ใน TR Sport แล้วมีมาให้ใน TR Sport แล้วนะครับแล้วดูล้อครับล้อลายใหม่โอ้สวยเป็นสีดําปัดหน้าเงาดิสเบรกสีล้อนะครับ สีดำจะมีอยู่ประมาณ90%นะอีกสิเป็นป็นปัดหน้าเงาและยางก็ต้องบอกว่า2องสองห้าสี่ห้ R สิโค้ดสปอร์ตโค้ดสวยและรถสีดำกระจกมองข้างปรัดพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมีปลายสปอร์ตมาให้นะครับระบบอำนวยความสะดวกนะเรื่องความปลอดภัยนะจัดไปมาเลยนะครับแล้วก็มีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับกันสาดมาให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายนะครับมีตัวปลายสปอร์ตมาให้นะครับกุญแจเป็นแบบคีย์เลสนะครับกุญแจเป็นแบบคีย์เลสนะครับรถต้องบอกว่าสวยจริง สวยจริงจังสวยจริงจังดูไง <S <S โค่สปอร์ตโค่สวยโค่สุดจริงอะดิสสี่ล้อด้วย็นไงครับดิสมาสีล่ล้อเลยชุดสเกิรต์ตนะด้านหลังมีมาให้พร้อมไฟทับทีมซ้ายขวานะครับแล้วก็ดิฟฟิวเซอร์ด้านล่างดิฟฟิวเซอร์อยู่ด้านล่างแล้วดูสีตัวรถครับดูนะเงาไหมถ้าดูท้ายอย่างนี้นะเหมือนเบนซ์เลยนะเหมือนเบนซ์เลยนะสีอย่างนี้เงาวแวบอย่างนี้นะนะราคา7 9 9 0 0 0บาทนะครับป้ายแดง1ล้านต้น ป้ายแดง1ล้านต้นคันนี้เป็นรถปี2 0 2 2ปี2 0 2 2ครับ1.8 GR Sport ช่วงล่างปรับเซตใหม่นะครับด้านหน้าเป็น Mac p h e r s o n s t สตนะครับพร้อมกันโค้งแล้วก็ด้านหลังเป็นปีกนกอิสระพร้อมกันโค้งนะครับเหนียวนุ่มหนึบแน่นอนเพราะว่าช่วงล่าง GR s p o r สหลายท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับหลายท่านทราบดีอยู่แล้วเพราะว่าเลี้ยวคมเฟิรม์มนุ่มนะครับจะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นความเป็นสปอร์ตก็มาพร้อมความที่แบบ มันจะไม่ได้นิ่มจนย้ย้ยแต่มันหนึบแต่มันหนึบนะครับไฟท้ายเป็น LED ไฟท้ายเป็น LED ครับโค้ดเดิมโค้ดสวยแล้วสีโค้ดสวยค u l l LED โลโก้ GR Sport อยู่ครบ่งโลโก้ GR Sport อยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในนะครับว่ารถเดิมเป็นยังไงนะห้องเก็บสัมภาระกว้างอยู่แล้วห้องเก็บสัมภาระกว้างอยู่แล้วนะครับดูนี่ ล้อแมกล้อไหลเป็นล้อแมกหูลากนะครับที่หมุนล้อนะครับแม่ลงแม่แรงนะครับแล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับด้านในเม็ดอาร์คทุกอย่างครบถ้วนทุกอย่างครบถ้วนนะครับดูนะงเงี้สีนางมะพร้าวครบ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 เม็ดองค์เม็ดอาร์คครบถ้วนครับชัดเจนนะเป็นตัวท็อปออฟหรือวิกได้เลยเนี่ยดูอยงงี้นะกระจงกระจกสวยคลิปนะครับ ถ้าดูด้านท้ายนะน็อตไม่มีแกะนะดูนะน็อตไม่มีแกะครับนะไฟท้ายแท้เดิมนะครับคือรถเพิ่งซื้อเข้ามาเนี่ยตัว g R s p o r t ตัวนี้ต้องยอมรับว่ารถมีความสปอร์ตและสวยหรูหรามากๆนะครับโดยเฉพาะเด่นๆที่เห็นไปภายนอกก็จะเป็นตัวล้อแม็กที่ผมบอกที่เป็นตัวล้อแม็กแบบทูโทนอย่างนี้นะครับมีความสปอร์ตมากๆนะครับและภายในที่เป็นตัวไมล์เชนตัวเบาะใหม่นะร,รถปี22 บอกว่าจะมีตัวความสปอร์ตมากขึ้นนะครับลวดลายนะครับจะเป็นหนังจะเป็นได้การเดินลวดลายต่างๆนะครับแผงประตูเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับพุ่มด้วยหนังทขงเคาะนะครับแล้วก็เป็นหนังบูนิ่มนะครับแล้วก็ดูโครงสร้างกันนี่คือโครงสร้างตัวรถนะครับเห็นไหมเดิมไหมดูเม็อาร์ครบหมดเลยนะแล้วก็รอยขีดตัวถงังแนะรถคันนี้ไม่เคยเคลมสีแน่นอนนะครับรถเป็นปี2022ววรันลนตีอยู่ครบหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น1 5 0 0 0 0สกิโลนะครับารันตีศูนย์ทุกอย่างอยู่ครบหมดและมีมาสหลังแต่ว่ามาสหลังเนี่ยเป็นแมนนวลน,นะครับมาสหลังเป็นแมนนวลน,นะครับสำหรับต o วต้าเตะตที่เท้าแขนก็ขนาดใหญ่ขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอ้อมแอร์ด้านหลังอีก2ช่องนะครับผู้โดยสารตอน2ก็นั่งสบายๆเลยนะตัวเบาะเนี่ยสวยมากไม่มีฉีกขาดเลยเบาะไม่มีฉีกขาดเลยเบาะใหม่คริปนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง ด้าในาเนี่ยได้บอกไฟฟ้ามาเป็นแบบบอกไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับเป็นบอกไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับรถจดทะเบียนเดือนกุกฎาคมนะครับปี2022คันนี้ปี2022เดือนกุกฎาคมนะครับแล้วก็อ่านี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับดูลวดลายตรงประตูครับเป็นสีดําตัดสีแดงนะครับได้ก็เป็นได้สีแดงนะครับตรงสเปคตรงระเบียบของ GR s p o ป t เลยจะเป็นดําแดงจะเป็นดําแดง นะถ้าเป็นลูกพี่ใหญ่อย่าง f o r u n e r อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีพวก GR Sport ที่ช่วงล่างปรับเ็สใหม่เป็นพัฒนามาจาก GRD นะครับตอนนี้ก็จะเป็น GR Sport ตัวนี้เป็น l อง g Top นะครับ GR Sport เนี่ยมันจะมีทั้ง GR Sport ที่เป็นเบนซินและ GR Sport ที่เป็นไฮบริดนะครับตัวนี้เป็นเบนซินนะครับแล้วดูตัวเบาะเขาปักที่หัวเบาะมาว่า GR นะเขาปั๊มมาเลยนะให้ดูชาดๆจเขาปั๊มมาเลยว่า GR Sport แล้วดูลวดลายหนังเบาะ ต้องบอกว่าเย็บเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตเือนพวก a u ด i เหมือนพวกรถยุโรปที่เป็นสปอร์ตจัดๆเลยเป็นได้เป็นได้แดงแล้วก็ตรงนี้เป็นสีแดงตัดสีดําตรงนี้เป็นหนังระบายความร้อนได้ดีนะครับนะโหสวยจัดอะ่ะใครต้องการตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ0ูนย์หกสองหกะตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับรถสวยการันตีที่นี่ทอโต้ครับนะเลขไมล์สี่หมกิโลเท่านั้น นับเลขไม่ส4่หมื 44, กิโลเท่านั้นนับดูภายในฝั่งคนขับครับดูภายในฝั่งคนขับครับเบาไฟฟ้าคู่เหมือนกันเบาไฟฟ้าคู่เหมือนกันแล้วแผงประตูเป็นเหมือนกันหมดเลยสวยมาก7 9 9 0 0 0บาทราคานี้นะป้ายแดง1ล้านนะต้นๆน,นะครับซื้อตอนนี้799นะครับประหยัดไปเท่าไหร่เนี่ย2แสนกว่ารวมเงินดาวด้วยก็ประมาณ3 4แสนประหยัดไป3 0 0แสนแล้วกัน ประหยัดไป3 0 0 0 0 0นะครับออกรถคันนี้แบบฟรีดาวได้เลยนะครับกุญแจเขาเป็นสมาร์ทคีย์เลดนะกุญแจเขาเป็นสมาร์ทคีย์เลดแบบนี้นะครับพวงมลาลัยเป็นฟูลมัลติฟังก์ชันฟูลมัลติฟังก์ชันเลยนะมีเลนคีฟนะครับอะแดปตีฟปูดคอนโทรลนะครับแล้วก็ที่คอนโทรลมัลติฟังก์ชันนะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้ไฟหน้าเปิด auto. ปิดออโต้นะครับระบบเกียร์พายโดชิฟมาให้นี่ระบบเกียร์พายโดชิฟมีมาให้ นะครับที่ปัดน้ําฝนเป็นออโต้นะครับที่ปัดน้ําฝนเป็นออโต้นะครับหน้าจอนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับแล้วก็ปุ่มพุชสตาร์ทนี่ไฮไลท์เลยปุ่มพุชสตาร์ทเป็นแบบ GR เป็นแบบ GR โคตรสวยสวยจริงเนี่ยดูอ่ะเป็นแบบ GR หน้าปัดเลื่อนไม้ใช้ได้ทุกจุดนะใช้ได้ทุกจุดสวยสวยนเนียนกริบกริบนะครับหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับระบบแอร์เป็นออโต้อย่างงี้ นะระบบแอร์เป็นออโต้นะครับพร้อมแทน่นไวร์เลสชาร์จอยู่ด้านล่างพร้อมแทน่นไวร์เลสชาร์จนะครับตัวนี้เป็นไวเลสชาร์จนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ eCVT นะโหมดการขับขี่มีมาให้1โหมดคือโหมดสปอร์ตนะครับผมบอกเลยว่า122แรงม้าก,กับเครื่องยนต์เบนซินล้วนสนุกแน่นอนเกียร์ปรับเป็นแมนนวลได้เห็นไหมนะเบรกวีอไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะครับอัลล็อกเบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ถ้าเราเลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่เกียร์ P นะครับเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้จะอล็อกเลยจะอล็อกเลยนะครับน้น 1.8T สปอร์ตนะต้องบอกว่าถ้าใครต้องการตัวรถที่มีดีไซน์แบบว่าสวยๆส,สปอร์ตๆนะครับคันนี้ยอมรับเลยว่าสวยจริงสวยจริงแล้วดูห้องเครื่องครับเป็นสี่สูบเรียงนะครับไม่มีเทรบโบนะครับเป็นเครื่องยนต์1,800ที่ํีทำงานควบคู่กับระบบเ e ียร eCVT e นะครับไปดูคาดหน้าครับเป็นไง อตไม่มีแกะไฟหน้าไฟแท้เดิมโรงงานโกอิโตะนะครับสวยสุดจัดนะต้องประหยัดเลยต้องคันนี้นะเป็นอย่างน้อยๆตอนนีป 2, าา้ประหยัดไปแล้ว200,000กว่าบาทประหยัดไปแล้ว200,000กว่าบาทรถปี22นะครับวะะารบบตีทุกอย่างอยู่ครบกดนะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับแผ่นพงแผ่นเพลนเลบงเลเบลทุกอย่างครบหมดดูด้านบนครบ,บหมดคันนี้นะป้ายแดง1ล้าน1ล้านหลักหมื่น 1ล้านหลักหมื่นวันนี้ทอโต้จัดให้799,000บาทนะครับกับ1.8ตีอาร์สปอร์ตนะครับโค่รสวยสวยจริงยอมรับเลยว่าเป็นรถเก่งรุ่นหนึ่งที่สวยมากที่สวยมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถที่ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยคันนี้นะ9 9 9ครับ